สวัสดีค่ะ น้องๆ หนูๆ ที่น่ารักทุกคน วันนี้เรามาดูโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อการขายกันบ้าง โดยโจทย์บอกว่า เสื้อตัวหนึ่งเนี่ยติดราคาไว้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แต่ถ้าหากซื้อสองตัวแล้วก็จะลดราคาให้ สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าน้องๆจะซื้อเสื้อสองตัวเนี้ย จะต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาททราบไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูเฉลยได้จากคลิปนี้เลยนะคะราคาเสื้อคือ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ดังนั้นถ้าเราซื้อสองตัว เราก็จะต้องจ่ายเงินโดยปกติแล้วเท่ากับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า คูณกับสอง หรือเท่ากับ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท นี่คือซื้อแบบปกติ แต่ผู้ขายบอกว่าเอาล่ะถ้าซื้อสองตัวลดให้ไปเลยนะ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย มันคิดเป็นเงินเท่าไหร่ วิธีการคิดเราก็จะนำเอา สิบเปอร์เซ็นต์ คูณกับจำนวนเงินคือ เจ็ดร้อยห้าสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบ ส่วนร้อย เราก็เอา สิบ ส่วนร้อย คูณกับ เจ็ดร้อยห้าสิบ ตัวนี้ก็คือ เจ็ดสิบห้า บาท นั่นหมายความว่าถ้าเราซื้อเสื้อสองตัวจากเดิมราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย ผู้ขายจะลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ คือลดให้ เจ็ดสิบห้า บาท ดังนั้นเหลือเงินที่เราจะต้องจ่ายทั้งหมดก็คือเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ลบด้วย เจ็ดสิบห้า หรือเท่ากับ หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนั่นเอง เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะ อีกหน่อยถ้าเราไปซื้อเสื้อแล้วผู้ขายบอกลดราคาให้เราเนี่ย เราก็สามารถคิดได้แล้วนะคะว่าเราจะต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทด้วยกันนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ช่อง NuPenDekDee เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระและก็ความรู้ดีๆที่จะมานำเสนอต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ